ตามีกับยายมาสร้างบ้านอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ถึงแม้ทั้งสองจะมีฐานะยากจน แต่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข รักใคร่ดูแลกันจนแก่เฒ่า ตามีนั้นชอบออกไปหาปลา หาผัก หาอาหาร และอื่นๆ ที่พอจะมีในป่าอยู่เป็นประจำ ส่วนยายมาก็ทำหน้าที่ดูแลบ้าน หุงหาอาหารให้ตามี ทั้งคู่ปฏิบัติอยู่เช่นนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน วันหนึ่ง ตามีได้ออกไปหาอาหารเช่นเคย จนกระทั่งค่ำมืดแล้ว ตามีก็ยังไม่กลับมาบ้าน ยายมาได้แต่นั่งชะเง้อรอคอยสามีอยู่ที่นอกชาน เป็นนานสองนานด้วยความกระวนกระวายใจ นางได้ทำอาหารหวานคาวไว้คอยท่า แต่ตามีก็ยังไม่กลับมาสักที จนดึกดื่นจึงได้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายคนหนึ่ง เดินมาทางหน้าบ้าน เมื่อยายมาค่อยๆเดินเข้าไปดู ก็ต้องประหลาดใจที่พบว่า ผู้ที่เดินทางมาในยามวิกาลนั้น เป็นชายหนุ่มรูปงาม สวมหมวกเก่าๆ สายลมพัดหมวกจนปิดบังใบหน้า จนนางมองไม่ชัด นางจึงได้ถามขึ้นว่า พ่อหนุ่มเอ๋ย ท่านผ่านมาทางนี้ ได้สังเกตเห็นตามี ผู้เป็นสามีของยายบ้างหรือเปล่า เมื่อชายหนุ่มผู้นั้นได้นำหมวกที่สวมออกจากใบหน้า ยายชราถึงกับผงะและประหลาดใจยิ่งนัก พลางเพ่งตามองใบหน้าชายหนุ่มอีกครั้ง เอ๊ะ นี่เจ้าเป็นใคร ทำไมหน้าตาเหมือนกับสามีของข้ายิ่งนัก สมัยหนุ่มๆ สามีของข้าหน้าตาเหมือนเจ้าเลย ยายมาพูดด้วยความประหลาดใจ ชายหนุ่มผู้นั้นรู้สึกตื่นเต้นยิ่งนัก ที่เห็นยายแก่ตกอกตกใจ เขาจึงตรงเข้าไปจับมือยายมา พลางละล่ำละลักว่า ยายเอ๋ย ข้าเอง ตามีผัวของแกนั่นแหละ จำข้าไม่ได้หรือ ยายมาประหลาดใจนัก ที่เห็นตามีผู้เป็นสามีกลายเป็นหนุ่ม ผมเผ้าดกดำใบหน้าอ่อนวัย ราวกับย้อนเวลาไปได้เมื่อ 30-40 ปีก่อน ตามีพายายมาเข้าไปในบ้าน และเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยายฟังว่า ตนได้เดินทางโดยนำเรือไปจอดไว้ที่ท่าน้ำ และได้เดินขึ้นไปบนเขาเพื่อหาของป่า หาสมุนไพรตามเดิม เดินไปไม่นานนัก ก็ได้พบกับบ่อน้ำแร่แห่งหนึ่งที่เชิงเขา จึงได้ดื่มน้ำและเอาน้ำนั้นมาลูบไปทั่วใบหน้า เผื่อว่าจะช่วยให้สดชื่นจากการเดินทาง และได้นำกระบอกไม้ไผ่ตวงน้ำไว้สำหรับดื่มอีกด้วย ครั้นเมื่อไปหาของป่าและสมุนไพรจนเมื่อยล้า ก็นำน้ำในกระบอกไม้ไผ่มาดื่มกิน จากนั้นก็หลับไป จนกระทั่งตื่นขึ้นมาจนเย็นมากแล้ว ก็รู้สึกว่าตัวเองคึกคักสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ราวกับเป็นหนุ่ม แต่ด้วยความตกใจที่มืดค่ำแล้ว จึงรีบเดินทางไปที่เรือ และได้เห็นเงาในแม่น้ำก็ตกใจยิ่งนัก ที่พบว่าผมที่เคยมีสีดอกเลาขาวโพลนนั้น บัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีดำขลับเงางาม ใบหน้าที่เหี่ยวย่นได้กลายเป็นใบหน้าเหมือนสมัยหนุ่มๆ ที่มีอายุราว 30 ปี ทำให้เขาอัศจรรย์ใจยิ่งนัก แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้แหละยายเอ๋ย ข้าคิดถึงเอ็งนัก วันพรุ่งนี้เอ็งพายเรือออกเดินทางไปที่เชิงเขานั่นนะ หาบ่อน้ำให้เจอ แล้วนำน้ำมาลูบตัวและใบหน้า และนำกระบอกไม้ไผ่ตวงเอาน้ำนั้นมาไว้ดื่มกินอย่างข้าเถอะ เอ็งจะได้เป็นสาวและแข็งแรงอย่างข้า เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปนานๆ ดีไหม ตามีเอ่ย ข้าอยากเป็นสาวมากๆเลย ตอนนี้ข้าแก่มาก หนังเหี่ยว ขาก็เดินกระย่องกระแย่ง แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว พรุ่งนี้แกรีบพาข้าไปทันทีนะ ข้าอยากเป็นสาวไวๆ อยากเป็นตอนนี้เลย ใจเย็นๆ พรุ่งนี้ข้าจะพาไป ทั้งสองพูดจบก็พากันเข้านอน แต่ทว่ายังไม่ถึงรุ่งสาง ยายมาก็แอบตื่นขึ้น แล้วออกเดินทางพายเรือไปก่อนหน้าผู้เป็นสามี ด้วยความหวังว่าจะกลับมาพร้อมกับความประหลาดใจ ให้แก่ตาเฒ่าผู้เป็นสามี ผู้ที่กลายเป็นชายหนุ่มไปแล้ว เมื่อตามีผู้เป็นสามีตื่นขึ้น ไม่พบภรรยา ก็คิดเช่นกันว่ายายเฒ่าคงจะร้อนอกร้อนใจ เลยรีบออกเดินทางไปก่อน ไม่รอให้ตนพาไปดังที่นัดแนะกันไว้เมื่อคืนนี้ ยายเฒ่าเอ๋ย แทนที่จะรอให้ข้าตื่นก่อนแล้วค่อยไปพร้อมกัน แล้วแกจะไปถูกไหมนี่ ตามีนึกบ่นภรรยาอยู่ในใจ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร ได้แต่เฝ้ารอภรรยาของเขากลับมา เวลาผ่านไป เช้า สาย บ่ายค่ำ ตาเฒ่าเฝ้ารอยายด้วยความกระวนกระวายใจ จนค่ำก็ยังไม่กลับมา ตาเฒ่าในร่างหนุ่มเป็นห่วงภรรยายิ่งนัก ไม่รู้ว่าจะไปหลงทางหรืออย่างไร ดังนั้นจึงได้ไปขอยืมเรือของชาวบ้านแถวนั้น แล้วออกเดินทาง ตามหายายเฒ่าผู้เป็นภรรยาที่เชิงเขา ครั้นไปถึงบ่อน้ำแร่แห่งนั้น ตาเฒ่าก็ตะโกนเรียกหาภรรยา พร้อมทั้งเดินเสาะหาในป่าละแวกนั้น ในที่สุด ตาเฒ่าในร่างหนุ่ม ก็ได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้ แว่วมาหลังพุ่มไม้แห่งหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปที่มาของเสียง แล้วเขาก็ต้องตกใจจนตัวชา เมื่อพบว่า ที่หลังพุ่มไม้นั้นมีร่างของเด็กเล็กวัยประมาณ 7-8 ขวบคนหนึ่ง มีใบหน้าละม้ายคล้ายกับยายเฒ่าผู้เป็นภรรยาของเขาไม่น้อยเลยทีเดียว นั่นเอ็งหรือเปล่ายายเฒ่าเอ๋ย เด็กน้อยคนนั้นร้องไห้สะอึกสะอื้น พยักหน้ารับ ข้าเองแหละตาเฒ่า ข้าโลภมาก ข้าไม่ได้เอาน้ำแร่จากบ่อนี้มาลูบใบหน้าและเนื้อตัวเพียงอย่างเดียว แต่ข้าเอาถังไม้มาด้วย ข้าตวงน้ำจนเต็มถัง และอาบน้ำในถังไปหลายสิบถังเลยทีเดียว และข้ายังตวงน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้ดื่มกินอีกสิบสิบกระบอกเลย เพราะข้าอยากจะกลับไปเป็นสาวสวยและอ่อนเยาว์ไวๆ เมื่อข้าดื่มน้ำจนพุงกางแล้ว ก็เผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาข้าก็พบว่าตัวเองกลายเป็นเด็กเล็กๆ ตัวแค่นี้เองแหละ ข้าจะทำอย่างไรดี ช่วยข้าด้วย ยายเฒ่าผู้เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ร้องไห้ฟูมฟาย เสียงดังลั่นป่า ตาผู้เป็นสามีตกใจมากที่ภรรยาของตนกลายเป็นเด็กตัวเล็กๆแค่นี้ ไม่เป็นสาวสวยเหมือนดังที่คาดหวัง ชายหนุ่มก็ได้แต่อ้ำอึ้งคิดไม่ออก ไม่รู้จะทำประการใดดี เหตุการณ์นี้ก็เพราะความโลภ ความไม่รู้จักพอ พอประมาณพอดีของภรรยาตนนั่นเอง